โอเคกราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมมื้อนี้ก็ยังมาอยู่กับอ่าทีเด็ดสล็อต Channel นะครับผมกับเว็บไซต์ของทาง BETFLIK เจ็ดแปด กันคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กันในเกม Way of Qilin นะท่านผู้ชมนะเออมาเบิ่งกันครับกิเลนผยองของเราก็มีคนขอมานะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมทางบ้านขอมาว่าขอลอง bet นักๆเบิ่งแหน่นะครับเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเราสิมาซื้อ feature นะท่านผู้ชมนะเออนี่ไม้ละ สามพัน เลยนะครับผมแต่พร้อมกับไปกันเลยแล้วกันนะครับผม กับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้ทำตามนะครับผมท่านที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ เบิ่งกันท่านผู้ชมมือนี้นะผู้ใดมักนักๆกันนี่เลยนะครับผมไม้ สามพัน นะครับจัดไปนะครับทุนมาค่อนข้างหลายอยู่นะมือนี้นะ สองหมื่น กว่าๆนะครับเบิ่งมันจะมีกำไรกันหรือเปล่านะครับ อ่ะโอ้โหตัวคูณน้อยไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะซุ่มแรกนะครับผมตัวคูณสองนะกับแปดหมุน เออ แต่ก็ยังดีอยู่ที่ว่าอ่า รอบหมุนมันได้แปดรอบนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันสุ่มได้หลายกว่านี้นะเมื่อกี้มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบิดเลยนะครับผมจริงๆมันจะมีบวกสองบวกสามอยู่แต่เฮาบ่ได้นะครับเมื่อกี้นะ สวย ตัวคูณมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามคอมโบนะขึ้นทีละสองละสองนะครับเมื่อกี้นะนี่เห็นบ่คูณเก้านะครับผมแต่ว่าอีกสองหมุนครับ big win กันไปครับรอบนี้ยังบ่ครึ่งเลย <laughs> ยังบ่ครึ่งทางทุนเฮาเลยนะครับผมไม้นี้นะซื้อ สามพัน นะครับ หมุนสุดท้ายโอ้โหน่าจะเละว่ะ เรียบร้อยครับ ไม้แรกโดนไปแล้ว สองพัน นะท่านผู้ชมนะแต่ก็บ่เป็นอย่างครับไปกันต่อนะ วันนี้เขาเตรียมทุนมาค่อนข้างจะหลายอยู่นะครับ ขอเถอะห้าตัวเลยมา scatter เมื่อกี้ได้กี่ตัววะเอาก็ลืมเบิ่งเนาะโอเคครับ scatter ห้าตัว สวยๆบวกหนึ่งอีกแล้วหนึ่งโอ้โหบวกสามครับสาม free spin แล้วก็ตัวคูณ คูณสองอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม มาสิบเอ็ดหมุนรอบนี้พอได้ลุ้นอยู่นะครับ ถ้ามันไหลๆนี่บอกเลยว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบโอ้โหสุดยอดอีดีนะ combo นะครับนี่ จังหวะนี้มาแล้วหกร้อยนะครับผมแต่ไอ้อย่างคูณก็ได้ขอตัวคูณหลายๆก่อนนะตอนนี้นะ อย่างมาก็ได้เอมาดิแถวสองโอ้โหคิวมาครับบ่เป็นอย่างจังหวะนี้ยังเข้าอยู่เออเอมามาดิอือหือบ่เป็นอย่างพักกาด <laughs> เอ โอเคครับเคครับโอ้โหคูณสิบสามนะท่านผู้ชมนะไม่นี่มีลุ้นว่ะเฮ้ย <coughs> โอ้โหจังหวะนี้สวยๆครับโอ้โหสองพันแปดท่านผู้ชมไม่นี่เริ่มบวกนะครับผมเออถ้ามาแบบนี้พอคุยกันได้เนาะ โอ้โห คูณสิบเก้าแล้วนะ super mega win ครับไม้นี้สี่พันแปดสวยๆกันเลยนะครับผมอีกแปดหมุนเก้าหมุนโอ้โหมันต้องมาดิไม้นี้ยับเยินนะบอกเลย แปดหมุนอ่ะขอแค่มันบ่ปั่นไอ้ฟรีทิ้งไปซื่อๆนะครับผมมันก็น่าจะมีกำไรบวกหลายอยู่นะไม้นี้นะ เนี่ยมันปั่นฟาวปั่นฟาวไปเนี่ยครับโอ้โห อุตส่าห์ตัวคูณตั้งหลายเฮ้ยขอซักคอมโบดิวะ โอ้โหปั่นฟรีทิ้งเบิดอะท่านผู้ชม มาตัวแพงมาดูโอ้โห แต่ก็บวกหนึ่ง free spin นะครับผม โอ้โหเรียบร้อยโบมาโอ้โหอุตส่าห์ได้คูณยี่สิบสามนะครับปั่นฟรีทิ้งไปประมาณห้าหกรอบนะเมื่อกี้นะแต่ก็บ่เป็นอย่างครับไม่นี้ก็บวกกำไรนะครับผมแต่ก็ ยังบ่หลายไปไหนเนาะ เรามีได้สี่ตัวหนึ่งอะ แต่ว่าตัวคูณเราแค่คูณสองตลอดเลยนะท่านผู้ชมนะสังเกตเบิ่งสามรอบแล้วนะ สวยครับ เจมาแถวแรกอื้อหือบ่มาวะ ลายบ่งามว่ะลายนี่ อ่ะบ่ไหลอลิ สวยครับเจสวยๆจังหวะนี้ โอ้ไม่นี้ก็น่าจะยับอีกนะเนี่ย ไหลเนี่ยลูกไหลเนี่ยซิปมาแถวสามซิปสุ่มซิปดิโอ้โห หมดได้วะ โอ้โหสามพันเพิ่งคืนมาสามร้อย <laughs> ชิบหายแล้วท่านผู้ชมไม่นี้นะครับ เอมาเอมาเอแถวสาม สั่งบ่ได้ดังใจเลยวะ หมุนสุดท้ายยับเยิน ว่าแล้วโอ้โหไม้นี้เออ <laughs> ยังได้บวกอีกหมุนหนึ่งนะครับ ก็คือเก่านั่นแหละเอ้ามาอีกหมุนหนึ่ง เออโอเคครับจังหวะนี้ก็ยังโอ้โหพอทนอยู่โอ้โหนึกว่าจะเจ๊งแล้วนะไม้นี้ครับยังกลับมาได้ครึ่งหนึ่งอยู่เนาะ เกินครึ่งอยู่เกินครึ่งอยู่ท่านผู้ชมก็ยังอยู่ที่ทุนเฮาอยู่คือเก่านะครับผมซื้อสามไม้เนาะยังบ่ไปหน้ามาหลังนะท่านผู้ชมนะ มาขออีกสักไม้แล้วกันนะครับผม อุ้ย scatter หกตัว เจ๋งโอ้โห free spin ครับ บอกเลยว่าหลายแฮงนะท่านผู้ชมนะจังหวะนี้แต่ตัวคูณกับสองคือเก่าครับสิบสี่ฟรีนะ เออไม้นี้แหละมันจะได้ลุ้นกันกับไม้นี้แหละ เจดีลูกเออสวยๆครับสั่งได้ดังใจ อะไรไปบัดนี้ ตัวทึกๆก่อนก็บ่ได้ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเขาลุ้นในตัวคูณให้มันหลายๆก่อนเนาะเดี๋ยวไปเข้าคอมโบนักๆสุดท้ายนี่โอ้โหเกมนี้มันต้องอาศัยแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยถ้าปั่นฟาวทิ้งแบบนี้มันก็บ่เป็นท่าเท่าไหร่นะครับผม เออ ตัวแพงนะเนี่ย แต่ว่ามาไวเกิน สวย นั่นแหละ โอ้โห แบบนี้พอมีลุ้น สวยๆครับ จังหวะนี้ super mega win ท่านผู้ชม เออ แปดเก้าหมุนนะ น่าจะมาอยู่แหละไหมนี้ โอ้โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นครับ มันมักปั้นฟรีทิ้งอย่างสิ เวลาเขาได้ตัวคูณในหลายแล้วฮะ โอ้ ตาย ทำอย่างก็หู พูดนะ มด เฮ้ย เกินไป โอ้โห ไม่นี่คิดว่าจะมีกำไรนะท่านผู้ชมนะ พี่สปินทั้งหลายนะครับผม โอ้โห กลับบ่ได้ถือว่าทุน เกินไปอะ เกินไปหัวหน้า แบบนี้เกินไป <laughs> มาเบิ่งกันนะ อีกไหมนะครับผม แต่ว่าก็ยังดีนะ มันยังบ่ทันได้กินทุนเฮานะครับ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่เนาะ โอ้โห รอบนี้นักเลยครับ สิบหมุนบ่มีตัวคูณ แต่แต่ว่าถ้าบ่มีตัวคูณนึงเสีย ถ้ามันไหลดีๆ มันก็โอเคนะท่านผู้ชม ตัวคูณแค่ขึ้นทีละหนึ่งเนาะ ต้องอาศัยแบบไหลแบบไหลแบบคักๆเลยอะ มาเอมาลูก เออ สวยครับ สั่งได้ดังใจครับ เจมาบัดนี้แถวสามฮะ นั่นแหละ สั่งได้ดังใจครับ ทั้งเจทั้งคิว นี่ ถ้ามันไหลแบบนี้ เห็นตัวคูณหน่อยๆแล้วไหลเอาไหลเอานะ <laughs> สวย ลายก็สวยอยู่ เออ อุ้ย วายมาจังสิ ว่าหน้าไหนครับ ยังไหลต่อ โอเคครับ ตัวคูณเจ็ดแล้วนะ ขนาดขึ้นทีละหนึ่งนะ ขอเข้าทุกหมุนก็พอแล้วเนี่ย รอบนี้ โอเคครับ ได้อยู่ จังหวะนี้ ขอตัวคูณก่อน ขอตัวคูณก่อน แม่ถ้าเป็นตัวคูณสองในป่านนี้คูณสิบเจ็ด สิบแปดไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเข้าดีอยู่นะรอบนี้นะ แต่ว่าตัวคูณมันขึ้นทีละหน่อยเกินไปนะครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคอะ เออ นั่นแหละ เฮ้ย ตัวแพงครับ จังหวะนี้ โอ้โห เต็มเต็มครับ โอ้โห หมื่นสองท่านผู้ชม เฮ้ย เกินไปแล้วขนาดคูณสิบสามหนึ่งสุดยอด เออ มันต้องแบบนี้ดิ แหม บัดมาเข้า มาเข้าจังหวะที่แบบว่า บ่นึกว่าสิเข้านะครับผม super mega win นะครับ นึกว่าไอ้ซื้อรอบนี้นี่ นึกว่ามันห่วยสุดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่ามันมาเสยนะครับผม นี่บ่ได้คาดคิดนะครับ มันมาแบบนี้ โอ้โห สวยๆ ไหลอีกนะลูก เออ นั่นแหละ เรียบร้อยครับพอแบบนี้โอ้โหลุ้นกันมาตั้งหลายไม้เนาะสี่ห้าไม้นะครับผมมาเข้าไม้อ่าที่ว่าเป็นตะเข้า <laughs> ไม่เป็นตะเข้าพัดโบมานะท่านผู้ชมนะแต่ว่าก็โอเคครับไม้นี่ไม้เดี๋ยวบวกมาหมื่นห้าท่านผู้ชมนะกำไรเขาก็บวกมาประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับผมถ้ามักกันจังใดก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้บ่ลืมอ่า บ่ได้พลาดคลิปอ่าดีๆแบบนี้นะครับผมเออ ก็มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย